แก้มเคยบอกคนอื่นว่าถ้าพี่แก้มดีแก้มจะเลวถ้าพี่เรียนเก่งแก้มจะไม่ตั้งใจเรียน ตอนเด็กๆแก้มจะโดนแม่เปรียบเทียบกับพี่ชายอยู่บ่อยๆแต่ก่อนนะคะเขาจะว่าอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีคำลงท้ายว่าทำไมไม่เป็นเหมือนพี่มีวันนึงพี่ชายหนูป่วยหนักญาติๆก็มาเยี่ยมพี่ชายกันด้วยความที่เขาป่วยหนักมากเวลาเขาป่วยเขาก็จะมีอารมณ์รุนแรงขึ้นมาอยู่ดีๆพี่ชายเขาพูดว่าออกไปเลยนะไม่อยากเห็นหน้าแบบแก้มก็เดินออกมาคนเดียวเงียบๆก็ออกไปหน้าห้องจำได้ว่าแบบตอนนั้นนานมากแบบ ไม่มีใครออกมาตามแก้มเลยค่ะแบบ เหมือนแก้มไม่มีตัวตนแล้วตอนนั้น แก้มเคยบอกคนอื่นว่า ถ้าพี่แก้มดีแก้มจะเลวถ้าพี่เรียนเก่งแก้มจะไม่ตั้งใจเรียน พอแก้มเริ่มโตขึ้นความสัมพันธ์มันก็ยังห่างเหินกันอยู่เพราะว่าเวลาทะเลาะกันอะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบต่างคนต่างอารมณ์รุนแรงแม่เขาจะเป็นคนที่ไม่รับฟังความคิดเห็นของของแก้มเลยทะเลาะทีคือคำหยาบเขาจะมาหมดเลยแบบแล้วก็เถียงกลับเหมือนกันตีกันทั้งคู่ค่ะ พอเราห่างเหินกับแม่มากขึ้นแก้มอะเริ่มหันเข้าโลกออนไลน์หันเข้าไปคุยกับคนที่แบบคนแปลกหน้าคนไม่รู้จักแล้ววันหนึ่งแม่ก็มาเจอแม่เขาก็ว่าเป็นชุดเลยแบบด่าเป็นแบบคำหยาบแบบมึงทำอย่างนี้ได้ไงมึงรู้ไหมว่ามันอันตรายมึงคิดถึงอนาคตบ้างไหมในหัวเรานะตอนนั้นคือแค่ต้องการคนคุยด้วยก็ในเมื่อโลกแห่งความจริงมันไม่มีเราก็ต้องพึ่งเข้าไปหาโลกออนไลน์ แก้มรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วถ้าอยู่อีกนะอาจจะทำลายข้าวของไปเลยแก้มก็เลยเลือกที่จะขึ้นไปบนห้องแล้วก็อยู่กับตัวเองร้องไห้ทีนี้แม่เปิดประตูมาเขาก็พูดว่าเป็นอะไรร้องไห้เพื่อ คือต้องขนาดนี้เลยเหรอ มันหนักกว่าเดิมอีกจากที่เราเจอมันหนักแล้วแก้มก็เลยปิดหูเลยค่ะไม่ฟังแล้วไม่เอาไม่พูดไม่ต้องพูดไม่อยากฟัง นี่ลูกกำลังเสียใจอยู่นะแบบทำไมยังซ้ำเติมลูกกำลังร้องไห้นะ ในหัวเขาก็คิดว่าแบบ นี่เราลูกคุณหรือเปล่า หลังจากเหตุการณ์นั้นนะคะแม่เขาก็รับรู้ไว้ว่าหนูปิดกั้นหนูไม่โอเคมากๆกับการที่แม่เป็นอย่างนี้ แม่เขาก็เริ่มเปลี่ยนค่ะแล้วช่วงนั้นหนูก็ได้ยินมาว่าแม่เขาไปเข้าคอร์สแบบจิตวิทยาเข้าใจลูกเข้าใจคนในครอบครัวอะไรเงี้ยแม่เขาก็เริ่มมีพฤติกรรมที่ดีมากขึ้นคุยเล่นกับเราเหมือนที่คุยเล่นกับพี่มากขึ้นเวลาทะเลาะกันถ้าเป็นแต่ก่อนต่างคนก็จะต่างรุนแรงแต่เดี๋ยวนี้ก็ใช้เหตุผลกันมากขึ้น มาจูนหาตรงกลางแม่ทำให้เราเห็นว่าแม่เขาต้องการจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ของเราให้ดีขึ้นมากจริงๆแก้มก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนด้วยเหมือนกันจากที่เป็นคนปิดกั้นตัวเองกับกับแม่ก็เปิดใจมากขึ้นเจออะไรมาก็เล่าให้เขาฟังมากขึ้นพอแม่เป็นอย่างนี้ก็ไม่ได้หันไปพึ่งคนในโลกออนไลน์แล้ว มีวันหนึ่งค่ะสิ่งที่แก้มประทับใจในตัวแม่เลยปกติแก้มเดินทางกลับบ้านแก้มจะกลับรถไฟฟ้าค่ะแล้วมีเพื่อนผู้ชายมาส่งถ้าเป็นปกติแก้มก็จะไม่บอกแม่แต่ว่าวันนั้นแก้มตัดสินใจบอกถ้าเป็นแต่ก่อนแม่คงแบบส่งได้ไงแบบสองต่อสองมันใช่เรื่องหรือเปล่าแต่พอแก้มบอกแม่เขาก็แบบอ๋อเหรอแล้วเพื่อนเขามาทำอะไรแถวนี้ลูกจะไปไหนกันต่อคุยเล่นๆนะคะแบบไม่ซีเรียสมันก็เป็นความรู้สึกที่แบบดีค่ะมันทำให้เราเปิดใจกับเขามากขึ้น ถ้าเป็นเรื่องของแก้มกับแม่ค่ะ เปรียบเหมือนแก้มเป็นเด็กที่ชอบใส่หูฟังค่ะ หูฟังนะตอนนี้เหมือนอคติที่เรามีต่อคุณแม่ เราเดินไปข้างนอกค่ะ ไม่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีค่ะ เราก็จะไม่ได้ยิน ถ้าสมมติแก้มใส่หูฟังเดินข้ามถนน รถกำลังมา มีคนเดินเข้ามาเตือน ท่าทางของเขาก็คือท่าทางโหวกเวกโวยวาย ถือของสองมือ แล้วก็แบบณตอนนั้นเราใส่หูฟังอยู่ แล้วก็รับรู้ไม่ได้ว่าเขาต้องการจะสื่ออะไร เราเห็นแค่ภาพข้างหน้าค่ะว่าเขากำลังโวยวายอยู่ เราก็เลยเลือกที่จะไม่ฟัง แต่พอคุณแม่เขาเลือกที่จะปล่อยวางถุงลงทีละข้าง เขาก็จับมือเรา แล้วเขาก็พูดกับเราดีๆ มันทำให้เราเลือกที่จะถอดหูฟังอีกหนึ่งข้าง เพื่อที่จะได้ฟังเสียงของแม่มากขึ้น เราก็ไม่ได้เห็นแค่ท่าทีโวยวายของเขาค่ะ แต่เรารับรู้ได้ถึงเจตนาของเขาที่เขาหวังดีกับเรา ต้องการให้เราข้ามถนนได้อย่างปลอดภัย การที่แม่ลดทิฐิตัวเองลง มันก็ทำให้แก้มยอมลดอคติของตัวเอง เพื่อที่จะสานสัมพันธ์กับแม่ จากเมื่อก่อนที่แม่เขาไม่ได้สนใจเราเท่าพี่ ไม่ได้รักเราเท่าพี่ ถ้าทุกวันนี้นะคะ แม่เขายังเป็นเหมือนเดิม แก้มว่าแก้มก็คงเป็นเด็กที่แบบมีปัญหา พอแม่หันมาปรับเปลี่ยนวิธีการพูดการสื่อสารใช่ไหมคะ จากที่เคยดุด่าว่าเราก็กลายเป็นแม่ลูกที่มีความเป็นเพื่อนซี้ เป็นเพื่อนสนิท เราสามารถไว้ใจแล้วก็เล่าอะไรให้เขาฟังก็ได้ ในบ้านตอนนี้เรื่องความสัมพันธ์มันดีขึ้นมากๆ มันทำให้ครอบครัวเรามันสมบูรณ์มากขึ้นค่ะ
คุณเปลี่ยนลูกเปลี่ยน หากคุณสนใจเรียนรู้วิธีการสื่อสารกับลูกหลานที่ติดมือถือ เข้ามาเรียนรู้ได้ที่เว็บไซต์ คุณเปลี่ยนลูกเปลี่ยน ดอท คอม หรือทาง ไลน์ แอด change for kids คุณเปลี่ยนลูกเปลี่ยน อย่าลืมนะครับ คุณเปลี่ยนลูกเปลี่ยน